โอเค พี่จะประกาศหมายเลขผู้ที่เข้ารอบนะคะ อันนี้พี่จะไม่ได้รันตามหมายเลขนะคะ จะประกาศเป็นคนแรกคนที่สองไปเลยเนาะ ผู้ที่เข้ารอบนะคะสิบคนสุดท้ายนะคะ หมายเลขแรกนะคะ ได้แก่ number ดู number ตัวเองไว้นะ number สามค่ะ เดี๋ยวเชิญน้องด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวมาเตรียมตัวเพื่อโชว์การแสดงถัดไปนะคะ คนที่สองนะคะที่ผ่านเข้ารอบสิบคนนะคะ ได้แก่ เบอร์ เบอร์หกค่ะ เอาน้องมาเก็บตัวก่อนค่ะพี่ เอาน้องมาเก็บตัวแสดงรอบถัดไปนะคะ เอาลงข้างเวทีก็ได้จ้ะ คนที่สามนะคะ ที่จะผ่านเข้ารอบสิบคนได้แก่เบอร์ เบอร์ห้าค่ะ คนถัดไปนะคะ